สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สงสัยไหมครับว่าวันนี้ ผมพามาวัดทำไม ท่านผู้ชมดูนะครับ วัดนี้จะมียักษ์เฝ้าประตูวัดนะครับ1ตัว2ตัวนะครับ แต่ประตูค่อนข้างแคบนะครับ ก็ต้องตั้งลำดีๆนะครับ ก่อนอื่นผมก็เท้าความก่อนเลยว่าวันนี้ ผมจะเอา ขนมและของกินมาให้ครอบครัวหนึ่งที่เคยมีบุญคุณกับผมนะครับ ตอน ครั้งหนึ่งผมเคยมารถเสียหน้าบริเวณวัดเหล่านี้แล้วก็ ยืนโบกให้คนที่ขับผ่านไปผ่านมาช่วยประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่มีคนช่วยผมเลย ผมก็เลยหันไปมองไปเห็นพี่คนนึง ดูแลเป็นเหมือนคนเร่ร่อนนะครับ ที่อาศัยอยู่ในวัดก็เลยไป ขอความช่วยเหลือเขานะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาของมาตอบแทนเขานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็มีกับข้าวขนมแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะครับ ว่าจะมาฝากพี่เขาแล้วก็พี่เขามีลูกชายด้วยนะครับ6
พอดีวันนี้พี่เขาบอกว่า <laughs> ตัวเล็กหลับแล้วไม่ได้นอนกลางวันก็เลยไม่อยากเข้าไปครับนี่ผมก็มาเป็นครั้งที่3แล้วครับ
ถ้ายังไงผมก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ แต่ไหนๆก็ทำคลิปแล้ว เดี๋ยวผม เอาคลิปต่อจากนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ ครั้งที่2กับครั้งที่1ที่ผมมาหาน้องเขากับพี่เขาน่าสงสารมากเลยนะครับ
โอ้คุณยายอยู่เนาะก็พออยู่ได้กันฝนกันอะไรได้เนาะคุณยายเนาะ
เดินก็ได้4 ปีแล้วค่ะเนี่ยถ้าไม่ได้ไหมนี่ไปไม่ได้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
แรกมันหกล้ม
ครับคุณยายก็สู้ๆเนาะกี่ขวบแล้วครับปีนี้กี่ขวบแล้ว
นะ
อายุเท่าไหร่จ้าอายุเท่าไหร่แล้ว
ย้าย75 ปีแล้ว
โอ้โหเป็นน้องพ่อผมเนาะพ่อผม78ปี
โอ้78แกก็ย้ายปีนึง
ครับ
ยังอยู่บ่ล่ะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ โอเคครับคุณยายถ้าไงเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับฝากขนมให้จ้าไม่ต้องไหว้จ้ะคุณยายจ๋าฝากขนมให้พี่แล้วก็น้องๆด้วยจ้ะ คุณยายทานด้วยก็ได้นะมีมาม่ามีอะไรด้วยก็เป็นน้ำใจเล็กน้อยๆเนาะวันนั้นไม่ได้ขอบคุณคุณยาย
เคย
อ๋อนั่นแหละครับพี่ผู้ชายก็ช่วยด้วยวันนั้น
เพราะนั่นแหละลูกสาวยายนี่ล่ะ
จ้าพี่เขาก็ช่วยเหลือผมดีอยู่
ยายก็ไปไม่ค่อยไหวหรอก
ครับ
เดินไม่ไหว
ครับผมโอเคครับคุณยายเดี๋ยววันหลังผม
นี่ละไปไกลไม่ได้เนี่ย
จ้าเดี๋ยวผ่านมาอีกเดี๋ยวผมหาใช่ไหมวันนั้นคุณช่วยเหลือผมใช่ไหมครับ ใช่ไหมโจใช่ไหมลูกที่มาหา
บอกหน้าเพิ่น
ที่มาหาวันนั้นอะที่หาลวดหาอะไรให้อ่ะ
หาเรื่องหาอย่างเออ
ใช่
จำได้
แล้ว เอ๊น่าจะตัวเท่าๆกับลูกชายผมเดี๋ยว มีเสื้อกันหนาวยังหน้าหนาวมีเสื้อกันหนาวไหม
การช่วยเหลือคนอื่นไม่จำเป็นต้องมีเป็นล้านเป็น10 ล้านหรอกครับ แค่รู้ว่าเรานั้นรู้จักให้รู้จักแบ่งปัน แค่นี้โลกก็สงบสุขครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ผม San YouTube